สวัสดีครับ เกษตรตามฝันครับผม มื้อนี้เกษตรตามฝันสิพาพี่น้องมาเว้าถึงเรื่องข้าวดอนะครับผม ข้าวดอนี่คือข้าวอีหยังนะครับ ข้าวดอนี่เราก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นข้าวที่ได้เกี่ยวก่อนหมู่นะพี่น้อง ครับผม ปกติข้าวนาปีทั่วไปก็สิได้เกี่ยวกันประมาณกลางเดือนพฤศจิกานะครับ แต่ว่าข้าวดอนี่ก็ประมาณตุลานี่ก็ได้เกี่ยวแล้วนะครับพี่น้อง สาเหตุย้อนอีหยังนะครับ ก็สิมาเว้าถึงกันในคลิปนี้นะครับพี่น้อง สำหรับข้าวดอที่กำลังฮิตกันในชาวนาภาคอีสานนะครับ ในช่วงนี้ก็คือข้าวดอหอมมะลิ กข15 นะครับพี่น้องครับผม เป็นข้าวที่ได้เกี่ยวก่อนข้าวหอมมะลิ 105 นะครับ ประมาณเดือนหนึ่งเนาะพี่น้องครับผม ครับ พอเกี่ยวแล้วก็ส่วนมากจะเป็นการเฮ็ดเพื่อเอาไปขายพี่น้อง ข้าวกข15 นะครับ ในว่าราคายังดีอยู่ก็สิพากันเอาไปขาย ขายก่อนหมู่ว่างั้นเถาะพี่น้อง ครับผม นี่คือข้าวที่กำลังฮิตกันนะครับ คือข้าว กข15 นะครับพี่น้อง ข้าว กข15 นี่เกิดมาจากการเอาข้าวหอมมะลิ 105 105 นะครับพี่น้อง ไปฉายรังสีเฮ็ดให้เขายีนเขาเปลี่ยนไปนะครับ เฮ็ดให้กระบวนการในการออกฮวงเนี่ยครับเร็วขึ้นนะครับพี่น้อง ครับผม นี่คือที่มาของ กข15 นะครับ นี่คือความแตกต่างกันนะครับ ระหว่างข้าว กข15 นะครับ กับข้าวหอมมะลิ 105 นะพี่น้อง ด้านซ้ายมือน่ะจะเป็นข้าว กข15 นะพี่น้อง ข้าวเริ่มจะเหลืองแล้วนะครับ ส่วนด้านขวามือจะเป็นข้าวหอมมะลิ 105 นะครับผม ก็อีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับ จั่งสิได้เกี่ยวเนาะพี่น้อง ครับผม สำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง สวัสดีครับผม